สวัสดีครับ สามราศีโชคดีวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เตรียมรับโชคกันได้เลยนะครับ รับทรัพย์รับโชคนะครับนะ บางคนอาจมีเกณฑ์จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับนะ เตรียมตัวไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับ อย่างน้อยๆคนละใบก็ยังดีอุดหนุนรัฐบาลนะครับ ราศีที่โชคดีอันดับหนึ่งคือราศีพฤษภนะครับ พฤษภนี้ดาว พฤหัสลาภะ จรมาทับลัคนานะครับ และมีดาว จันทร์เป็น 11 กับลัคนาเรือนลาภะก็เรียกว่าลาภะโชคนะครับ ถ้าดาวจันทร์จรมาเป็นสีนะครับ ทับดาวคู่มิตรนะครับ ดาวพวกนี้ที่มาทับลัคนาเนี่ยนะครับทับดาวคู่มิตรด้วยนะครับ ยิ่งจะดีนะครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาเป็นมิตรต่อกันนะครับ ถ้าดาวพวกนี้จรมาทับหรือมาเล็งกัน มีเกณฑ์จะยิ่งโชคดีอันดับ2นะครับ หรือดาวลาภะจรมาเป็นสี ก็ดีอันดับ3เด้งที่3นะครับ3เด้งนะครับ นะจรมาทับดาวคู่มิตรก็2เด้งนะจรมาเป็นสีก็3เด้งนะครับนะยิ่งโชคดีมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เป็นจังหวะที่โชคดีมากครับวันที่1มิถุนายนนะครับมีดาวชุมนุมทับลัคนาหลายดวงนะครับถึง5ดวงนะครับชาวพฤษภคึกคักมากดาวตนุรักษ์ก็เข้มแข็งเป็นเกษตรด้วยนะครับ ราศีพฤษภ นะราศีพฤษภนะครับ อันดับ1โชคลาภนะครับ การเงินการทองดีมากนะครับ อันดับ2ราศีกรกฎนะครับดาวพฤหัสจรเข้าเรือนลาภะและมีดาวชุมนุมกันเรือนลาภะหลายดวงนะครับ ถึง5ดวงนะครับถ้าดาว ตั้งรับนะเป็นดาวคู่มิตรนะหรือดาวดวงใดดวงหนึ่งจรมาเป็นสีในเรือนปลาพะชาวกรกฎมีเกณฑ์จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่วันที่1มิถุนายนนี่นะครับ และอีกราศีคือราศีเมษนะครับดาวเสาร์กับดาวพระเกตุจรเข้าเรือนลาภะนะครับก็มีเกณฑ์ได้โชคลาภไปฟุกๆได้ของเก่าของโบราณนะครับ ส่วนชาวเมษจะโชคดีจากงานซะมากกว่านะครับเพราะดาวเสาร์เจริญกัมมะเข้าลาภะนะครับแต่ก็ไม่แน่ถ้าเสาร์จรทับราหูคู่มิตรก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับสวัสดีครับ